รวย เดี๋ยวไปฟาร์มอีกฟาร์มอีกฟาร์มรัวฟาร์มยับยังเหลือแผนที่อีกร้อยอัน อืม ความพยายามของเราไม่เคยทำร้ายเรา เอ็นหลัง เฮียอยากเสือกก็อยากเสือก ถึงเวลาแล้วที่ที่ชาวบ้านเลเวล เลเวลหนึ่งต้องมา เอาก็จะตาย เออถ้าพี่โดนมีพี่บางมีเกือบแปดล้านเอางี้ดีกว่าครับ
คนคนคนที่ไม่เล่นมายืนหลังเก้าอี้ก็ได้ครับคนที่ไม่ได้เล่น
เฮ้ย
แต่คนที่เล่นก็ยืนยืนตรงนี้ก็ได้
อะไรวะ
แต่ว่ามันวันนี้มันก็เล่นนะแต่ว่าไม่ได้เล่นประจำอะนายกนับไหม
แต่ว่าไม่ได้เล่นประจำมานับไหม
ใช่
black market เหรอ
อ๋อก็ถือถือว่าเล่นใช่ไหมครับ
ไม่ไม่รู้อ่ะ
อ้าว
นายกนับไหมอ่ะ
ไม่ถ้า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 เล่นก็ไม่เป็นไรครับถ้าเล่นก็ก็ยืนตรงนี้ก็ได้ถ้าเล่นเอาเอาแค่คนที่ ช่วงเวลาที่เล่นอ่าภายในอาทิตย์เนี้ยครับช่วงเวลาที่เล่นภายในอาทิตย์นี้
โห สำรวม อะไรวะคืออะไร black market หรืองัดร้านหรืออะไร บี เอ็ม เคงัดร้านอ๋อ
ออ๋อนี่คือคนที่เล่นใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
ครับครับ
ตัว ตัวบั๊กก่อหรืออะไร
โอเคครับโอเค เอ่ออยากสอบถามว่า ช่วงเวลาที่เราเล่นมาครับอาทิตย์เนี้ยตี้เราอะได้เจออะไรแปลกๆบ้างไหมครับ
นั่นน่ะสิ
แปะนี่คือยังไงครับแปะ
อะไรก็ได้ครับที่เราคิดว่าเฮ้ยมันแปลกอะไรอย่างเงี้ยเราเราคิดว่าเราเราเจอบ้างไหม
เออผมที่งั้นมาผมแพ้ตลอดครับที่เอ่องัดร้านแพ้ตลอดไม่ให้ชนะเลยครับ
อืม
เศร้าเลย
เล่นนี่กี่ทีก็แพ้ตลอดครับไม่ชนะเลย
ไม่น่าเกี่ยวกับส่วนลดถ้าถ้าเป็นแบบนั้นมันต้อง
อ๋อโอเคครับโอเคแล้ว เราเล่นกันเล่นกัน ช่วงบ่ายอย่างเงี้ยครับเราเล่นกันตั้งแต่ประมาณกี่โมงถึงกี่โมงครับ
ช่วงบ่าย
ขอสอบถามได้ไหม
ช่วงบ่ายไม่ไม่มี black market ครับเออไม่ไม่ได้งัดร้านครับช่วงบ่าย เล่น peak ส่วนใหญ่เล่น peak time ครับ time เป็นหลักเลย
อ๋อ Peak Time Peak Time คือหลังหกโมงเย็นใช่ไหม
ถ้า
ใช่ครับใช่
ใช่ครับ
อืม คือเข้าเรื่องเลยดีกว่าคือคืองี้ครับ คือผมอะ ได้รับข่าวมาว่า เอ่อเหมือนได้รับแจ้งมาว่าทาง Twilight อะเล่นเล่นงัดร้านแล้ว ฟีลแบบว่าเอ๊ะมันมันดูเงียบกันแปลกๆแบบว่าเขาเล่นกันแล้วไม่ได้ยินเสียงแก๊ง Twilight เลยอะไรอย่างเงี้ยครับ เลยอยากสอบถามว่าเราเราได้มีการพูดคุยกันบ้างหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
ก็ก็คุยกันอยู่นะครับไปตอนที่แบบเล่นกันก็มีคุยกันอยู่นะครับ
อืม แล้วแล้วตอนที่เล่นมีใครได้ overlay หรือ GoPro ไว้หรือเปล่าครับเพราะว่ามันจะได้เป็นแบบ หลักฐานในการที่แบบเฮ้ยผมคุยกันจริงๆนะผม ไม่ได้เอ่อทำผิดหรืออะไรอะไรอย่างที่เขาสงสัยกันนะครับอะไรอย่างเงี้ยครับ
ส่วนตัวผมไม่ไม่ได้โกโปรครับแต่
มีบ้างไหม
โยโร่ครับโยโร่โยโร่เมื่อวานโยโร่
ว่าคนอื่นผมไม่รู้ครับคนที่ยังไม่ได้มา
เล็กน้อยแชทไอ้นั่นน่ะตัวพวกตัว bug ตัวบึกอะมันมันมันเกิดขึ้นได้
เอาเอาคนที่เล่นที่อยู่ตรงนี้ก่อนก็ได้ครับคนอื่นไม่เป็นไร
หรืออะไรผมไม่รู้ว่า bug ไหมแต่เรื่องไอ้นี่มันมันคนละเรื่องแล้ว
ส่วนตัวผมไม่ไม่ได้ GoPro ครับ
Overlay ก็ไม่มีเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับส่วนมากผม GoPro หรือว่าอัด overlay ไว้ครับ
คนอื่นอะครับ คนอื่นมีบ้างไหม
ไม่ได้โกเลยค่ะ
Overlay ก็ไม่มี
ไม่ได้โกครับ
ไม่
ใช่เปล่า
ไม่ได้โกเลย
ไม่ค่ะ
ไม่มีเลยใช่ไหม โอเคครับ แล้ว แล้วสิ่งที่เขากล่าวหามาเนี่ย คือเราคิดว่าไงในมุมมองของเรา
ผมว่ามันก็มีคุยมีคอกันปกตินะครับ
ฮะ
ใช่อันนี้ผม
อ๋อหมายถึงในเมือง
ขอ พูดพวกผมตายกันเร็วอะครับแป๊บแป๊บก็ตายแล้วอะ
เออไม่ไม่เกินสิบวิร่วงหมดครับไม่ไม่ทันคอไฟได้ซ้ำบางครั้ง
อืม อันนี้โปรแกรมสื่อสาร
อืม
ไม่เกี่ยวกัน อันนี้คือกฎประเทศ
เข้าใจได้ ผมก็เลยไม่รู้ว่า เออ สิ่งที่เขากล่าวหามาคือ คืออะไรยังไง
มันมันถ้ามีหลักฐานเป็นไอได้ไหมครับแบบว่าเออผมตัดช็อตไว้แต่ overlay ผมลบไปแล้วแบบช็อตที่มันลงในพวก TikTok อะไรเงี้ยที่มันมีความพูดด้วยครับ
คำพูดด้วยเหรอ ของวันไหนครับ ของวันไหน ช่วง ช่วงอาทิตย์นี้ที่ผ่านมาเปล่า?
อ๋อ เราเล่นไอ้น็อตเราเล่นตอนนั้นที่ไหนวะที่ที่ลุงตีหัวกูอะแล้วที่กูตัดช็อตลงอะ
แต่แต่แต่ผมอะต่อตัวผมผมเล่นไปผมไม่เคยสงสัยนะกู
ลุง
จำจำไม่ได้
เพราะกูพูดเยอะอยู่แล้วป่าวะ
ลุงลุงคือใครครับ ลุง ลุงไหนเอ่ย?
เพราะว่า
คนคนที่ชื่อต้นชาโดว์ครับ
กูเล่นแบบ สำหรับผมก็หลายหลายตีนะที่แบบว่าเขาแบบคุยกันน้อยอะไอ้เหี้ย
อ๋อ คือแล้ว แล้วอ่า Shortcut นั้นคือมัน
หลายตีอะสำหรับกู
มันมีเสียงไอ้นี่ไหมครับ แบบว่า
เสียงเสียงพูดในเมืองเลยครับมีเสียงพูดในเมืองหมดเลย
อ๋อ มี ถ้าขอ ขออนุญาตดูได้ไหมครับ ส่ง ส่งมาให้เจ้าดิว เอ่อใน Discord ส่วนตัวก็ได้ครับ
ฮัลโหลครับ
ได้ครับ
หรือจะเป็นลิงก์ช่องทางการดูก็ได้ครับ
รอรอแป๊บหนึ่งนะผมอันนี้อยู่
ไม่จำเป็นต้องมาเป็นคลิปก็ได้
ผมอยู่ที่ทำการแอดมิน
ครับผม
อย่าเป็นไวรัสนะ ไม่เอาเป็นไวรัสนะ ช่วงนี้ไวรัสเยอะด้วย
ว่าแก๊งเราเนี่ยแก๊งเราเนี่ยพูดเยอะสุดละ ไอ้โจไอ้เซนไอ้กวิน ไอ้กวินมึงไหวพวกมาไอ้เหี้ยไอ้กวินแม่งหัวปักตายไอ้เหี้ยโคตรหม่ำไอ้เหี้ยเด้อไอ้สัตว์เลย ตีของเรานี่คอแบบปัญญาอ่อนครับตีอื่นคอเป็นการเป็นการ เขาคุยเฉพาะแบบสิ่งที่จะคุยไหม ของเราแม่งปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยคอกัน โคตรหม่ำเลยโคตรหม่ำเลยมันไม่ใช่หึมหรอกครับมันมันหึมไหมมัน เหมือนทไวไลท์โดนกล่าวหาว่าเขาคุยคุยแบบใช้โปรแกรมสื่อสารคุยนอกประมาณนี้ เพราะว่าแบบทไวไลท์เล่นเงียบอันนี้อันนี้คือข้อกล่าวหาที่ บุคคลที่ บุคคลคู่กรณีอ่ะใครก็ไม่รู้นะ อันนี้เขาไม่ได้เปิดเผยตัวตน มาแจ้งกับนายก แล้วทไวไลท์ก็เลยมาแบบว่าเออก็โดนเรียกมาแค่นั้น ผมไม่รู้ผมไม่ได้สังเกตในจุดนั้นเลยอะเพราะว่าผมเล่นแบบ ผมไม่ไม่ได้ไปโฟกัสที่เขาหรือไม่ได้โฟกัสที่คนแบบว่า
ส่งส่งไปแล้ว เห็นไหมครับ
อ้อ โอเคครับแป๊บหนึ่งนะ
ตี้อื่นอ่ะผมโฟกัสแค่ตี้ตัวเองว่าแม่งเป็นตายร้ายดียังไง ผมก็เลยไม่ได้สงสัยหรืออะไร ในจุดนี้ผมเล่นแบบของผมไปอ่ะแพ้แพ้คือแพ้ชนะคือดีใจ แพ้ก็หัวร้อนแค่นั้นเลย ชีวิต แพ้ทุบโต๊ะ
อันนี้ช่วงวันไหนนะ
นี่ ทุบ ทุบไปทีหนึ่ง เฮ้ย ไอ้ตอตี้สมิธอย่า spoil เมื่อกูไปจีหา กูเดาได้เลยต้นหนาวชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์
อันนี้ช่วงวันไหนครับ ผมขออนุญาตสอบถามวันเวลาหน่อย
เอออันนี้เป็นช่วง peak time ครับแต่ผมจำจำวันไม่ได้เหมือนกันนะครับ
อ๋อ
นกเด้งไปเขาไม่ได้ใช้แล้วครับ ถ้าเขาใช้นกยอมโดนใบเองหล่อๆเลยนะทุย
แล้วเมื่อวานเมื่อวานครับ ตอน
ครับ
ตอนบ่ายโมงห้าสิบห้านี่นี่นี่คือได้เล่นหรือเปล่าครับ
ไม่ไม่ได้เล่นครับ
ว่ามีคนเล่นปะแกงเราอ่ะที่ไม่อยู่
ไม่มี
ไม่พี่ผมไม่ได้เล่นอะ
ไม่มีเลยว่าไม่มีแข่งงัดเลยว่าว่าไม่มีแข่งงัดเลยว่าไม่มีของ
ลุงลุงอยู่
ไม่ไปอยู่แล้ว
ลุงได้เล่นปะ
ไม่ไปอยู่แล้ว spoil
เมื่อวาน
ผมไม่ไปอยู่แล้ว ผมใช้ชีวิตตามชีวิตผม
ลุงโนอาปะ
ชีวิตเสเพของ
เหมือนมีผมด้วยนะเมื่อวาน
ผมอยากก้าวเดินไปไหน
เมื่อวันสอง
มันอยู่ที่ผม
เมื่อวาน
ที่เล่นอะ
เมื่อวาน black market ไม่ใช่หรอ ที่เล่นอะ
ต่อเจ็บเฮ้ย อันนี้เขาซีเรียสอยู่นั่นน่ะแชทเขาซีเรียสอยู่ ใครที่เพิ่งเข้ามาฝากกด follow ด้วยนะครับ
เมื่อวานตอนบ่ายโมงห้าสิบห้ามีการคุย
เขาก็เครียดอยู่
ที เอส กันครับ ตอนเล่นอะไรกันอยู่ ตอนคุย ที เอส
เชี่ย
ไอดีไอดิวบอกรายชื่อเข้าไปว่ามีใครบ้าง
หลักฐานโคตรแน่น
มีคนที่ชื่อเนด้าครับ
หนอน
โนอา ต้น แล้วก็เอ่อแป๊บหนึ่งนะครับแคโรไลน์แล้วก็ฮิโรชิ
เอ้า
เอนอส
มีชื่อแม่เก่ากูด้วย
สองสี่หกหกคน
เราเล่นด้วยเหรอ
black market นี่ไงตี้โนอาแคร์เนด้าไฮนอตนะ
ไอ้ market มัน
black market มันบ่ายสาม
ใช่เหรอพี่
ไม่รู้ว่าไปกี่คนนะแต่มันก็อยู่ใน ที เอส กันหมด ผมมีหลักฐานที่มันชัดเจนแล้วก็ครอบคลุมครับ ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่จะแย้งก็ส่งมาแย้งได้ในภายหลังได้เลยครับ
แน่นอน เพราะว่าก่อนที่นายกจะปรับปรำเขารู้เขาเขามีแบบว่าเขามีหลอกว่าเข้าเมืองตอนไหนออกเมืองตอนไหน
เวลาในกลางกล่าวได้ไหมครับว่ามีการเข้าในเมืองไหมครับเวลากลางกล่าวอะ
โอ้ย
ได้ครับ เดี๋ยวผมเช็คให้ครับสักครู่นะ
อ้าวยังไม่เช็คเหรอ
เข้าเมืองมาครับให้เข้ามาคุยเฉยๆครับบางคน
ยังไม่เข้ายังไม่เช็คเหรอเพราะแต่ถ้าแต่ถ้าเขาเช็คปกติผมนึกว่าแบบว่าเขาเช็คไว้แล้วเพราะว่ามันมี log เข้าเมืองออกเมืองอยู่แล้วอะถ้าสมมติว่าเขาเข้าเมืองก่อนเวลานั้น แล้วไม่มี log ออกเมืองอะก็คือน่าจะคุยเฮ้ยเอ้ยกูก็พูดไปกูเพิ่งพูดจบปุ๊บมีเช็คเวลาเข้าเมืองไหมเดี๋ยวผมเช็คแป๊บนะครับอ้าวกูนึกว่าเช็คมาแล้วหล่าเลยกู ดอกนี้ แล้วใครแจ้งไม่รู้ครับไม่รู้ว่าใครแจ้ง จะไปรู้ไหมล่ะใครล่ะที่เคยเข้า ที เอส เขาอ่ะเขา ไม่รู้อ่ะ อืมผมว่าเช็คไปแล้วแหละจริงผมว่าต้องเช็คไปแล้วก่อนที่จะมากล่าวหา ก่อนที่จะมาแบบว่าแบบนั้นแบบนี้คือเขาน่าจะต้องเช็คไปแล้วครับ
เอ้ยตะกี้เราบอกว่าอะไรไม่ได้ไม่ได้เล่นงัดร้านเลยใช่ไหมครับ
นะครับไม่เล่น
โอเค แป๊บนึงนะให้ผมดูให้
ถ้ามีหลักฐานการตายของเมื่อวาน พร้อมกันห้าห้าคนนั้นก็น่าจะใช่ แต่ผมว่า มันมีหลายอย่างอ่ะหลอกมันบอกทุกอย่างไหมตอนเราตายตอนเราเข้าเมืองตอนเราออกเมือง
ช่วงก่อนบ่ายสาม
ขอบคุณคุณจูเน่ครับคุณจูนขอบคุณครับ
มี เอนอสมีเนด้ามีฮิโรชิ
อยู่ด้วยกันนานๆนะครับ
ตี ตีอยู่ที่งัดร้านกับแก๊งจีซี ตรงร้านหลังเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะร้านตรง ตรงแลนเหลืองอะครับเลยแลนเหลืองไปอะเขาเรียกว่าร้านอะไรนะ
ตึกแดงครับตึกแดง
ร้านโรงพยาบาลนะครับ
ตรงใกล้ๆศาลาแดงอะ
ตึกแดง
ตึกแดง
ร้านจีนนะครับ
ร้าน
ครับอันนั้น
ใช่ใช่
ร้านจีนเลยร้านจีนร้านเอสแดงไม่ใช่หรอแชท
ก็มีแคโรไลน์ด้วย
ต้องนอนอยู่แล้วครับ
ว่าเราไปเล่นช่วงบ่ายเหรอ
ใครจะไปเข้าที เอส คนได้มั่วซั่วแหละใช่ไหม
ผมว่าจำไม่ได้
ร้านใหญ่เลย สื่อสารนอกนี่แดงป่าวะแชทไม่น่าเหลืองนะหรือเหลืองปะ ว่ามันมีผลต่อ story น่าจะแดงปะแต่รีใบปะ รีรีรี รีสสไนอ่ะไม่รี
เมื่อวานตอนบ่ายโมงอยู่กันครบเลยครับ ก็คือ
ถ้าแดงอ่ะรีใช่ปะ
ช่วงบ่ายโมง ห้าสิบห้า
เออ
รายชื่อที่ดิวพูดไปคืออยู่กันครบ ทุกคนที่อะไรทุกคนเลยครับที่ที่ที่เมื่อกี้บอกให้ตรวจสอบใช่ไหมครับ
อยู่ในเมืองเหรอ
ใช่ครับอ่าที่ว่าเล่นร้านงัดร้านใช่ไหมครับ
ไม่รู้ว่าเล่นอะไรครับ แต่คือก็อยู่ในเมืองแล้วก็คุยเทียสกันหมดทุกคน เรื่องตัดเรื่องงานร้านตัดทิ้งไปเลยครับ เพราะว่า เราโฟกัสแค่เรื่อง อยู่ในเมืองแล้วก็คุยเทียสกันครับ รายชื่อที่มีออกมาซ้ายมือเลยครับ
หืม สวย
เราใช่ไหม
อะไรพี่
ชัด
นะครับ
สืบกันได้ควักแน่ทีนี้ เหี้ยเอ้ยขนาดที่
พี่ป๊อกมันต้องไปข้างนอกแล้วอ่ะ
มีโนอา มีเนดรา
อะไรนะ
มันต้องไปข้างนอกแล้ว
มีฮิโรชิ มีแอนอตวู แล้วก็มีแคโรไลน์แล้วก็อีกคนนึงเออเป็นคนที่ชื่อต้น
เดี๋ยวขอนายกแล้วกัน
โคนะครับ
ถ้าคอกับสาวข้างนอกแล้วเล่นเกมในเมืองนี่นับไหม
ผมทิ้งไว้ให้เลย
อ๋อได้ครับได้ครับไปครับไปเลย
ไม่เป็นไรครับ
แต่ไม่มีนะครับเพราะว่าผมโกนตลอดผมไม่มีหญิงเลยช่วงนี้โอ้
ถ้าเกิดว่า
โอเคครับไม่เป็นไรครับ
กูเหงาวะไอ้เหี้ยทำไงคนจะโสดแบบเราจะมีสาววะ เย้ถ้าคอเฟซกับสาวข้างนอกแล้วเล่นเกมฟาร์มไปด้วยนี่นับปะวะ แต่เราไม่ได้ทำมาดิเพราะเราเราไม่มีใครดีนะไอ้เหี้ย เอ้า สลบเหรอเมื่อกี้ มันผมไม่ผมพูดไปงั้นแหละไอ้เหี้ยเขาจะไปทำ บ้าแล้ว คนมันก็ต้องฟงร่องฟาร์ม ใช่ว่าใครจะไปทำผมว่าโกแทบจะตลอดยี่สิบสี่ มึงไม่รันไงจะมีได้ไง
พี่มันไปไหนอะพี่มันอ่ะ
ถ้าเซนมีสาวแปลกไม่มีหรอกครับช่วงนี้ผม เรื่องโซเรื่องสาวตัดไปได้เลยเพราะว่าผมเป็นคนดีครับ ไม่ได้เตาะใครจีบใครเป็นพิเศษเลยช่วงนี้
ครับผมดูก็เรื่องกรณีเทรดของให้อยู่สักครู่นะครับ
ลิปออยเงียบไปเลยเหรอนกเออว่ะ ทักก่อน โยนหินถามทางอีกรอบ เงียบไปเลยครับ ว่า เราไม่คุณไม่ได้ทักเราเราก็ไม่ได้ทักคุณประมาณนี้ ไปฟังดิเอา เหี้ยนี่มึงชอบให้กูเสือกไงผมไม่ใช่ชอบเท่าไหร่หรอกเรื่องพวกเนี้ยอยู่ข้างพี่นิลาดีกว่า
ในกรณีนี้จะมีเรื่องการเทรดของนะครับที่ยังสามารถเทรดได้แล้วก็ ใครจะทำเรื่องบ้างก็ก็ติดต่อพินได้เลยครับคนไหนจะทำบ้าง จะเทรดไปใครได้ได้แค่คนในแก๊งนะครับ
เทของใช่ไหมครับ ว่าเทของเป็นคนฝากผมไปครับเมื่อกี้
รวมเอ่อเรื่องเรื่องของอะครับที่จะไม่ที่จะไม่ไม่เทรดให้ได้คือเรื่องรถที่มีสัญญากับตำรวจนะครับ
ครับผมไม่เทรดไม่ได้ครับ
แล้วก็ส่วนของในตู้เอ่อ
แดงร้อยเปอร์เซ็นต์
จะถ่ายจะจะจะไปถ่ายกันไหมเอ่ย
ถ้าเทรด ถ้าเทรดแดงร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เผื่อจะได้ส่งเรื่องมารวบรวมข้อมูลว่าใครจะเทรดเทรดให้ใครก็ได้นะครับ
ใช่ใช่
อันนี้คือโดนโดนดีตัวหมดใช่ไหมครับ
แต่ ไม่รีครับไม่ไม่มีรีตัวครับ
นี่คือโดนอะไรครับ
นี่เป็น เอ็ม จี สื่อสารนอกนะครับโดนใบแดง
ต้นแก้ใบแดงครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องต้องคืนของครับว่าเขาฝากไว้ครับ
เทรดได้หมดเลยเขาเทรดได้หมดเลยไม่ใช่หรอ
ของอะไรคนในแก๊งหรือเปล่าถ้าคนในแก๊งได้ครับ
คนในแก๊งว่ามีพวกเพชรแล้วก็เปเปเพราะว่าเขาเติม
อ๋อ
private มาไว้ครับ
บินยกตี น้ำลายแม่น่ะเฮ้ยช่วงนี้ถ้าสมมติว่าคนโดนแดงมันดาวอยู่แล้วครับ รอรอแบบว่าทำใจได้กับสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนดีกว่าค่อยไปคุย
เดี๋ยวผมพาเดี๋ยวผมพาไปที่ตู้ก็ได้ครับแล้วก็ถ่ายรูปไว้แล้วค่อยส่งข้อมูลมา
สาวก็รอทักนะเนี่ยก็ถือว่ามีมูล คนรอทองกูนี่จะตาแฉะหมดแล้วมั้ง ที่คนรอคนรอกูไปไปแบบว่าไปทำกล่องทองให้เขาเนี่ย เอียกวินมันไปไหนวะ
พี่ฟักเพชรทองอยู่พี่
ในใจเขา
เดี๋ยวรอพูดครับเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าดิวดึงไปแล้วถ่ายรูปตู้แล้วก็ ส่งเรื่องไปทางเจ้าดิวได้เลยครับเรื่องเทรดของ
ใจเย็นครับแชท ไม่น่ามีอะไรแล้วอะน่าจะแบบ
อ่าไม่ใช่ครับเดี๋ยวเป็นการโยกย้ายจากหลังบ้านให้ครับ ครับ
เนียนก่อน อีเหี้ยแม่งไม่เนียนเลยสัตว์
ก็เดี๋ยวผมรอสักประมาณสิบสิบสิบนาทีสิบห้านาทีถ้าเกิดได้มาก็คง ต้องต้องดำเนินการหลังจากนั้นแล้วครับ
พี่มุกก็โดนเหรอ
ใครไปจงไปแจ้งเขาเขาเขาปะวะ แต่อย่างที่บอกนะครับสุดท้ายแล้วคนแจ้งมันก็ไม่ได้ผิดหรอก เพราะว่า อย่า ถ้าผิดจริงคนแจ้งมันไม่ผิดหรอกครับมัน มันเสียผลประโยชน์ต่อคนในเมืองอะ แต่แบบว่า นั่นแหละครับ ที่แน่ๆเลย ใครแจ้งกัน <laughs> ที่แน่ๆเลยคือใครแจ้งเขาแค่นั้นแหละ ฐานก็ไม่ควรอยู่แล้ว อืมหากันให้ควักกันดิทีนี้
อันนี้น้องอาร์ตไปไหนแล้วครับ
ใครวะใครวะใครวะ
ทราบไหมเอ่ย
ลาก่อนนะกวินเฮ้ยใจเย็น นั่นแหละนั่นแหละแต่สุดท้ายแล้วมัน มันก็ผิดถ้าผิดก็ว่าไปตามผิดอ่ะมันถูกแล้วครับ ผิดใจกับคนในแก๊งปะไม่รู้ดิ ผิดไหมที่เจ้าชู้ถามพิซซ่าเลยครับ แต่สำหรับผม ผมไม่เจ้าชู้ครับผมรักเดียว แต่แค่ไม่ยังไม่มีใครให้รัก ในชีวิตเราไม่เศร้าวะไอ้เหี้ยความรักของเราหายไปตอนไหนอ่ะ
เอ่อเรื่องเรื่องของการเทรดของนะครับเดี๋ยว เรารวบรวมข้อมูลมาว่าเราจะเทรดอะไรบ้างจำนวนเท่าไหร่ที่เราได้ถ่ายรูปไปในตู้ตะกี้นี้
เทรดได้แค่คนในแก๊งวะ
แล้วก็ พอได้จำนวนของที่เราจะเทรดว่าจะเป็นอะไรก็ตาม
อืม
ที่เอ่อที่จะเทรดอะก็แจ้งจำนวนมาแล้วก็เราก็แจ้งว่าเราจะเทรดให้ใครคนคนในคนในแก๊งเราอะครับ
ไม่หรอกครับไม่ไม่หรอกมันมันมีหลายเหตุผลไม่หรอก
แจ้งชื่อมาว่าจะเทรดให้ใคร
ไม่หรอกแชท
แล้วก็เรื่องการเทรดอะครับต้องบอกงี้ว่าอ่าทางทีมงานอะจะเป็นคนที่อนุมัติให้อีกทีหนึ่งว่าอันไหนที่มันเทรดได้เพราะบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะเทรดให้กันไม่ได้ก็จะเป็นทางทีมงานนี่แหละที่จะเป็นคนที่จะอนุมัติอีกทีหนึ่งว่าในรายการที่เราขอมาในการที่จะเทรดให้คนในแก๊งอะมันจะสามารถเทรดได้ไหมอันนี้เข้าใจไหมครับ
เฮ้ยใครเนี่ย
เข้าใจครับ
ใช่แล้วก็ในเรื่องของข้อมูลที่เราจะส่งมาว่าเราจะเทรดอะไรอะส่งมาให้เจ้าดิวใน Discord ส่วนตัวสมมุติอ่ามีเพชรร้อยเม็ดอ่าเพชรแล้วก็เว้นวรรคว่าเออจำนวนเพชรชื่อเอ่อชื่อ item ที่จะเทรดแล้วก็เว้นวรรคแล้วก็จำนวนแล้วก็บอกด้วยว่าจะเทรดให้ใครของทุกชิ้นเทรดได้แค่คนคนเดียวนะครับแบบว่าสมมุติเราเรียงมาแล้วสิบรายการอะเราเทรดให้ได้แค่คนคนเดียวไม่มีแบบเพชรเทรดให้คนนี้ไม้เทรดให้คนนี้ไม่มีเทรดให้ให้ได้แค่คนเดียวให้ของไปอยู่ที่คนนั้นคนเดียวเลยอันนี้เข้าใจไหมเอ่ย
ใช่ครับเข้าใจ
ประสบการณ์โดยตรง
โอเคครับส่วนเรื่องเอ่อเรื่องรถอ๋อแคโรไลน์มาแล้วนี่ใช่ไหมอันนี้รู้เรื่องยังเอ่ย
พี่ลาก่อนนะพี่ไปละ
ฮะ
โอ้
โดน
น้ำตาซึมช็อตนี้ลาก่อนนะพี่ไม่เป็นไรครับ Meeting What รีไบ
เอ่อแป๊บนึงนะมีโนอาเนด้ามีไอ้นอตมีฮิโรชิมีคนที่ชื่อต้นแล้วก็มีคาโรไลน์คาโรไลน์หรือแคโรลีนอ่ะ
สาธุ
ไม่รู้เลยหนู
หกคนครับ
ไม่รู้เลยครับไม่รู้เลยได้หลูกมาก็ได้ครับมามา
ของยังอยู่เหมือนเดิมครับของที่เราไม่ได้เอาเทรดให้เพื่อนนะครับยังอยู่เหมือนเดิมทุกอย่างเลยอาวุธก็ยังอยู่เหมือนเดิมทุกอย่างเลยไม่มีอะไรเปลี่ยน
ไม่มีนะปีนี้กิจกรรมไง
เงินก็สามารถเทรดได้นะครับเงินในบัญชีอะ
เอ้ยมันอาจจะมีก็ได้ มันสามเดือนเลยนะเว้ยสามเดือนสามเดือนเขาหมายถึงว่าต้องโดนแดงอ่ะอย่างต่ำอ่ะต้องสามเดือนสามเดือนเสร็จปุ๊บถึงจะรีหมายถึงว่าถึงจะแบบผ่านเทศกาลไปถึงจะรีประมาณนี้อาจจะวัดสามปีอาจจะรีเอ้ยวัดสี่ปีอาจจะรีเฮ้ยสี่ปีหรือห้า
เผื่อเผื่อ ครับผม ครับผม
ป๊อกพี่
ปีแล้วว่ารอบนี้สี่ปี
หมายถึงคนไหนครับ
ป๊อก
เออสี่ปีอาจจะรีก็ได้แชทอาจจะไม่รู้
ที่ต้นใช่ไหมช่วงเวลาช่วงเวลาอ่ะเดี๋ยวผมเช็คให้อีกทีนะครับว่าเขาอยู่ไม่อยู่
เพราะว่าปกติ meeting วัดมันเดือนแปดเว้ย thank you ครับน้องด็อก สามเดือนมันสามปีใช่ครับ สามเดือนนี่ เกอร์เลยนะคนที่เล่นวัดทุกวันมันอยากเข้าอะดิ ของผมก็ยังอยากเข้าเลย
เขาบอกว่าไงบ้างครับ เขาบอกว่าไงบ้าง
เอา ชาวบ้านเยอะจัง ชาวบ้านดูเยอะเยอะเป็นพิเศษนะ อยากฟังก็อยากฟัง น่าจะ whisper ไปฟังไม่ได้อะ วันแม่จะได้รีไม่น่าเกี่ยวครับวันแม่
เขาบอกว่าเขาไม่ได้อยู่ในเมืองเหรอ แต่เขาเข้ามาตอนบ่ายโมงยี่สิบสี่นะครับ แล้วก็ออกตอนไปตอนสิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบ สี่สิบอะไรนะแป๊บนึง เขาออกไปตอนสิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเจ็ด
เฮ้ย
ขอโทษ
นาที
โอ้โห
ครับขอโทษครับพี่
เมื่อวานนี้
ไม่เป็นไรครับ
พี่ครับขอโทษครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับกูรู้ว่าไอสัตว์นี่แม่งดูมานานและเสือกเรื่องแก๊งกู ไอส้นตีนอืมเดินมายัดกูทีหนึ่ง เดี๋ยวใส่อีกรอบแล้วเฮ้ยใจเย็นพี่ผมขอโทษครับพี่ ผมไม่อยากใส่ใจ มันนั่งฟังมานานแล้ว แม่งต้องโดนหน่อยวะ
คนคนที่จะเทรดอะส่งข้อมูลมาให้ผมใน Discord ได้เลยนะว่าจะว่าจะเทรดอะไร
อืม ที่ AirDrop มีไหมน่าจะมีครับน่าจะมี แต่ว่าจีแดงอะ โอ้ยไปหลับหมดแล้วมั้งไอจูไออาเธอร์อะเวียนมันเลดคนมาอยู่นี่แอเธอร์อะ
อ้าวคนที่ชื่อเนด้าไปไหนเลยนี่ ยังอยู่ปะนี่ อันนี้เขามีมีอะไรแย้งเพิ่มเติมไหมครับว่าจากที่เช็คคือ เขาอยู่ตั้งแต่บ่ายโมง ยี่สิบกว่าๆอืม
แม่งบอกเล่นเล่นสดิบสดี
อัน แต่จะบอกอย่างเงี้ยครับ ต้องบอกอย่างงี้ว่าสุดท้ายแล้วเขาก็อยู่ในเมืองซึ่งผมไม่รู้ว่าเขา
เฮ้ยเขาถอดก่อนเหรอ เฮียเดี๋ยวเราถอดบ้างเผื่อคนอื่นจะได้มองว่าเราไม่เสือกอืม
ข้างนอกจริงๆอะณช่วงเวลานั้นเขาไปทำอะไรอยู่หน้าคอจริงหน้าหน้าคอมจริงๆเขาทำอะไรอยู่หรือเปล่าผมไม่รู้
เฮีย เสือกกับเกาะแม่ง
แต่ประเด็นคือ
โอเคใส่ก็ได้ปะ
สิ่งที่มันยืนยันได้แน่นอนคือเขาอยู่ในเมืองณช่วงเวลานั้น
ไม่ต่างกันเลยเฮีย
จนถึง เย็นเอ่อจนถึง
อ้าว
ห้าโมงเย็นเลย
ป่าอะไรครับ
ใช่ครับ อันนี้คือสิ่งที่มันเป็นข้อเท็จจริงว่าเขาอยู่ในเมือง
พอพออยากอยากเห็นหลักฐานได้ไหมครับ
หลักฐานผมให้ดูไม่ได้ครับ
หลอก ถ้าหลักฐานให้ดูนี่ชื่อมาเลยครับ ชื่อคนแคปนี่หลาเลยอ่ะกูพูดเลย ถ้าขอดูหลักฐาน
แต่เป็นหลักฐานที่รู้ว่า ว่าเรา อยู่ในเจ็ตกันตอนที่เราอยู่ในเมือง
ขอแบบนั้นขอดูแบบนั้นก็ได้ครับเพราะว่าขอให้เราดูแบบพยานฐานที่อยู่ด้วยกันนะครับ
ให้ดูไม่ได้จริงๆครับในเรื่องของหลักฐาน ในในส่วนของหลักฐานเราไม่สามารถให้ดูได้ครับ
มันคือรูปในทีสอะครับเอาจริงๆอะคือมันมันก็คือ มันก็คือเป็นรูปในทีสนั่นแหละครับ แต่เราบอกไม่ได้ว่า
บางบางคนไม่รู้ว่าบางคนอยู่แบบบางบางคนอยู่อยู่ training อะครับบางคนอะ
ไม่แต่มันแต่มันมีหลอกไง
ก็จากที่ที่เราเช็คอะครับ ก็คือเป็นการเชื่อมต่อภายในเมืองหลักหมดเลยครับ
มันมีหลอก
อ๋อโอเคครับ
มันมีหลอกชัดเจนอยู่แล้วอะมันเถียงไม่ได้หรอกเรื่องพวกนี้
คือยังมีการคุยกันอยู่เลยครับว่าแบบ ว่าทำอะไรอยู่หรือหรือหรืออยู่ตรงไหนหรืออะไรเงี้ยครับ ไม่ได้เป็นการที่แบบว่า training ก็คงมัน
อันนี้คือแบบคลิปมันนี่คือแบบคลิปวิดีโอเลยใช่ไหมครับมีเสียงด้วยใช่ไหม
มันมีหมดครับทั้งหลักฐานคลิปหรือหรือรูปครับ
อ๋อมีทั้งมีทั้งรูปภาพทั้งมีทั้งเสียงทั้งวิดีโอใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
อ๋อโอเค
หาหนอนแบบสุดๆตอนนี้ผมพูดเลย ที่สงสารเขาว่า
อันนี้แคโรไลน์เพิ่งมาใช่ไหม ฮัลโหลอยู่หรือเปล่า
ใช่ครับ อยู
อันนี้คือเราเราจะใช้สิทธิ์เทรดของอะไรไหมจะได้
เกิดอะไรขึ้น่วะ
มันต้องคนในแก๊งชัวร์เลยครับมีสิทธิ์เข้าห้องแบบนั้น
พาไปตู้ถ่ายรูป ของในตู้
ผมไม่รู้อีกกับเขาไอ้เหี้ย
อ
ถ้ามีผมจะได้
ไม่พูดดีกว่า
อธิบายให้หนูหน่อยได้ไหมหนูเพิ่งมา
ไอ้กวินเกิดอะไรขึ้นวะ
ก็คือเรามีการเล่นงัดร้านแล้วก็ใช้เทสสื่อสารครับ
ก่อนน้อง อะไรเนี่ย ไอเอสหรอ
เออ
เรามีการเล่นงัดร้าน
ฟังก่อนฟังก่อนเอาแล้วมันไปอยู่ทวายไลท์ได้ไงวะ
เอ่อแล้วก็ใช้เทสในการสื่อสารกัน อันนี้รวบรัดเลย
พี่ขอข้าวหน่อยพี่
อืม
ขอข้าวหน่อยครับเป็นหมด
ข้าวเหรอ
อันนี้โดนมาอะไรครับ
พี่ไม่มีว่ะแป๊บนึง
ใบแดงครับ
ไอ้พี่ออกไปแทงผมได้ไหม
เรื่องนึง
เป่าเลยครับเป่าเลยครับเป่าเลยครับ
อะไรนะ
ออกไปแทงผมได้ไหมออกไปแทงได้ไหม
เป่าเลยครับพี่เป่าเลยครับ
ไงกระเป๋า
เป่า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 เข้าไป
หนึ่งหนึ่งห้าเก้าครับหนึ่งหนึ่งห้าเก้า
กูมาเสือกเขากูต้องให้เขาปะ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรครับ
โอโอนะ
ตอนไหนพี่บอกพี่ออกแก๊ง
ไปช่วยเขาเต็มที่ไปเ
โกหกเหรอ
แต่ใน
รื่องพวกนี้
ใช้สิทธิ์ครับ
บอกออกแก๊ง
ก็กูจะออกวันนี้แหละกูยังไม่ได้ออกกันอ่ะ คือมันละ
รีใบปกติครับอันนี้
เรียกว่าปกติครับไม่มีรีตัวไม่มีรีตัว
แม่งจะออกก่อนเป็นอย่างนี้ทุกทีเลย
อ่ะดิวเริ่มเริ่มส่งตัวให้เลย
ไม่รออีกถามพี่หลง พี่หลงน่าจะเข้าปะ
เขาบอกห้าทุ่มไม่ใช่เหรอถ้าเรื่อง
เดี๋ยวส่วนแคโรไลน์เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวผมส่งตัวคนอื่นไปก่อน
ใช่ปะวะ ใช่ใช่ปะวะ
ไม่รู้แชทเรา
งั้นไม่ใช้สิทธิ์ละครับเก็บไว้ก็ได้ครับ
ไม่
อ๋อโอเคครับ ก็จะเป็น
ครับผม
อ่า ขออนุญาตสอบถามอีกเรื่องครับ
ลุงโดนใบสองรอบอะ
มีใครที่อยู่
เฮ้ยใครโดนไปสองรอบ
ที่อยู่ด้วยกันหรือเปล่าหมายถึงว่าคนในแก๊งเป็นเพื่อนพี่น้องหรือแฟนกันอะ
โดนกี่คนวะน่ะ
ที่คนที่จะที่จะโดนแบนนะครับมีใครอยู่ด้วยกันไหม
อิมโดนกี่คนอะ
ห้าหกคนพี่
ผมอยู่กับน้องนะครับน้องผมอยู่ในแก๊งด้วยแล้วผมจะโดนแบนผมจะโดนแบนน้องจะโดนแบนเน็ตไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ มีไหมมี ไม่มีโอเคครับ ขออนุญาตนะครับ
มีลุง
เรียบร้อยไปหนึ่ง
พิชิ
ไม่รู้
นีด้า
ไปสอง
โนอา
สาม
เจอกันครับทุกคน
ไปวะ
อันนี้โดนอะไรโดนแดงใช่ปะ
ไปไปเลยเหรอ
เจอกันน้องเจอกันครับน้อง
ไป
เราเจอกันใหม่
คือไปเลยเหรอ
ไปสี่ใช่ครับ อันนี้คือไปเลยครับ เข้ามาไม่ได้แล้วครับ
อันนี้
มันมีของอะไรบริจาคปะวะ
เรียบร้อยแล้ว มีอะไรแล้ว
พี่ไม่ทันแล้วพี่เขาไปแล้วพี่
อ้าว
เขาไปแล้ว
ชิบหายแล้ว
อืมน่าจะไม่ได้แล้วครับน่าจะหมดเพราะว่าเขาไม่สามารถเข้าได้ในช่วงเวลานี้เนาะน่าจะหมดสิทธิ์ของเขาแล้วใช่ครับ
เอ๊ะคนเลี้ยงดูหนูไปหมดเลยวะพี่
พี่ชิ
แล้วเมื่อกี้เขาให้ trade ของไหมเหรอ
ว่าไงจาวิ
ใช่
ครับเป็นใบแดงธรรมดา
เก็บ
มีใบตามปกติ
เทรดเนี่ยได้
ใช่ ยังไม่มีโอกาสได้ลา
จริง
ใช่แต่ว่าคือแต่แต่อันนี้คือไม่ไม่รีตัวไง ถ้าเกิด
อ๋อเออ
แบบถ้าเกิดไอ้นี่ก็คือเข้าก็เข้ามา
เป็นได้น้อง ถ้ามึงอยากเป็น
ไอ้นี่ปกติอะ
แต่เดี๋ยวพี่ฮะ
ได้พี่
เดี๋ยวพี่ต้องโอ้เศร้าว่ะแม่งกูเป็นกูได้เป็นแม่งเอ้ยขำอะไรน้อง
เอาพี่
เศร้าดิร้องไห้ดิ
ไปด้วยไหมครับพี่
ออกข้างออกคุย
พี่เปียกคุยกันเรื่องสภานะครับพี่
ผมไปด้วยนะครับพี่
หนูไม่มีรถ
ผมไปด้วยนะครับพี่เดี๋ยวพี่จอนมาปะ
หนูไม่มีรถ
ผมไปด้วยนะครับพี่
ด้วย
เฮ้ยผมไปส่งได้นะครับ ผมไปส่งได้นะครับ